Around the World ภูมิใจนำเสนอส้มโอทับทิมสยาม แห่งอำเภอปากพนัง นครศรีธรรมราช ส้มโอทับทิมสยามไม่ว่าจะปลูกที่ไหนก็ไม่สู้ที่ปากพนัง เราคัดเลือกผลิตผลระดับพรีเมียม ขนาดไม่ใหญ่หรือไม่เล็กจนเกินไป กล่องละ สอง ลูก ราคากล่องละ หกร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร โทรสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ Top of the World ในวันนี้นะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทะเลไทย จุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวทั่วโลก เรียกน้ำย่อยด้วยการพาคุณเที่ยวภูเก็ตและสมุย สองแซนด์บ็อกซ์ที่นำร่องประเทศไทยในการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ติดตามกันจนจบรายการเช่นเคยนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World วันนี้นะครับ ผมอยู่กับคุณตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เขาก็จะเริ่มผ่อนคลายพี่ตะเกิงให้เราเริ่มที่จะเที่ยวได้ โควิดมันก็ตัวเลขก็เริ่มลดลงช้า
ใช่ เมื่อสัปดาห์ก่อนผมก็เพิ่งไปภูเก็ตมา
ๆครับ
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
อืม นั่นแหละวันนี้เรานะก็เลยจะมาคุยกันเรื่องของการเที่ยวในเมืองไทย
อืม
นะเพราะว่าแน่นอนว่าถ้าเราไล่สถานที่เที่ยวในเมืองไทยเนี่ย ที่ที่เปิดให้กับนักท่องเที่ยวรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่มีโควิดมาเนี่ย ประตูบานแรกของประเทศไทยก็คือภูเก็ต
ภูเก็ต
ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ใช่ไหมครับ
แล้วก็สมุย
แล้วก็พอภูเก็ตเปิดมาได้สักประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวัน
นะครับสมุยก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เปิดตามคือภูเก็ตเนี่ยแน่นอนว่าต่างชาติรู้จักกันหมดแหละว่าเป็นไข่มุกอันดามัน
ครับ
ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวภูเก็ตเราก็เปิดเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นำร่อง พอหลังจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เสร็จเนี่ยก็ เว้นสิบห้าวันดูว่าเป็นยังไงอะไรต่ออะไร
ครับ
เราก็เปิดสมุยต่อ แล้วก็โปรเจกต์ถัดไปเขาก็จะมีเรื่องของการเที่ยว แต่คืออยู่ภูเก็ตอย่างน้อยเจ็ดวันก็จะเกิด
อืม
เซเว่น plus เซเว่น ให้ภูเก็ตเนี่ย สามารถคนไปเที่ยวภูเก็ตบินไปสมุยก็ได้หรือออกจากภูเก็ตไปเที่ยวจังหวัดที่อยู่ใน Silk Route หรืออยู่ในเส้นทางที่ใกล้ๆภูเก็ต
เป็นพวกอันดามัน
ใช่ก็จะมีทั้งไม่ว่าจะเป็นเอ่อกระบี่พังงาเขาหลักอะไรพวกเนี้ยซึ่ง
ครับ
วันนี้เนี่ยเราน่าจะมาคุยกันถึง Sandbox กันก่อน
ครับ
ก็คุยถึง แต่ที่ที่สองคือสมุยสองที่นี้ซึ่งมันเป็นสองที่ที่เป็นเหมือนสองประตูที่เปิดให้กับเมืองไทย
ซึ่งตอนนี้ก็มี การทำโฆษณาออกมานะ
ครับ
ใช่ไหมโปรโมทสองสามที่เหล่านี้นะฮะ
โปรโมท ครับ
ก่อนที่เราจะไปคุยกันต่อเนี่ยดูหนังโฆษณาสักชิ้นหนึ่งก่อนดีไหม
อ่ะจะดูจังหวัดไหนก่อนดีพี่หนึ่ง
เอาสมุยเอ้ยเอาภูเก็ตก่อน
เอาภูเก็ตได้เพราะภูเก็ตมันเปิดที่แรกยังไงก็ต้องเปิดภูเก็ตก่อน
นะ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไปชมโฆษณาชิ้นนี้กันครับแล้วเดี๋ยวมาคุยกัน
ก็เป็นภาพสองนาทีที่เราได้เห็นภาพรวมที่แบบวิ่งกันไปทั่วภูเก็ตเลยนะครับ
ครับ ก็เขามีกิจกรรมนะ ตอนแรกก็เหมือนกับวิ่งไปทั่วภูเก็ตนะ
อ่า
ก็เห็นที่จำได้ก็มีแหลมพรหมเทพ
อ่าแน่นอนนะเป็นสัญลักษณ์ของเขาเลย
นะ แล้วก็มีกิจกรรมก็คือเป็น trail ก็คือเดินไปขึ้นภูเขาไปล่องเรือเล่นเรือจอช
ครับ
แล้วก็มีไอ้ surf surf บกอ่ะ
ครับ อ่า
ใช่ไหมแล้วก็มีชิวๆอยู่บนที่พัก
ครับ
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมยอดนิยมของ
ครับ
คนที่มาเที่ยวที่ ภูเก็ตนะฮะก็จะมาสัมผัสอะไรนะ
ครับ
sand sea sun
ใช่
ของที่นั่นเขา
เพราะภูเก็ตเนี่ยมันมีโรงแรมสวยๆเยอะมาก โดยเฉพาะโรงแรมเอ่อห้าดาวหกดาวโรงแรมที่เป็น
ครับ อืม
high-end เนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็ในช่วงที่เจอโควิดเนี่ยโรงแรมเหล่านั้นเนี่ยเขามีการจัดโปรโมชั่นราคาถูกลงกว่าเดิม
ครับ ถูกมากถูกมาก
เยอะมากนะครับ
เพราะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าหากว่าใครสนใจเนี่ย
ครับ
ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ใช่ไหมที่เขาทำขึ้นมาจากโฆษณาชุดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ ครับเพื่อโปรโมทโดยร่วมกับททท
ครับ
ในการโปรโมทการท่องเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
เอ่อเรียกกันว่า Web Connection
ก็เข้าไป search ที่ที่ Google ก็ได้แล้วพิมพ์คำว่า
ครับ
experience ที่แปลว่าประสบการณ์เนี่ยนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ to เลขสอง
อ่า
C experience to sea เนี่ยนะครับ
ก็คือทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทย
จริงๆมันมันแปลได้สองแบบผมคิดว่าคนที่คิดคำว่า
อ่า
experience to sea เนี่ยก็คือ
คือไปดู
มีประสบการณ์สองทะเลกับ experience to ที่แปลว่าไปทะเลนะครับลองเข้ามาดูที่นี่ที่เว็บไซต์นี้เนี่ยเขาก็จะมีโรงแรมมีแพ็กเกจโรงแรม
ครับ
ลองเข้าไป search หาโรงแรมที่เราอยากจะไปเที่ยวดูนะครับก็ราคาก็จะถูกหน่อยแล้วก็เป็นโรงแรมที่เรียกได้ว่า high end มีให้เลือกหลายราคาเลยครับผมเข้าไปดูแล้วเนี่ยก็ถือว่าถูกกว่าช่วงปกติในการที่จะเที่ยวในในภูเก็ต
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะภูเก็ตในช่วงเปิดเป็นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาเขาเตรียมการมาตั้งแต่เดือนเมษายน
ครับ
ที่มีการฉีดวัคซีนเข็มแรกนะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วกรกฎาคมเนี่ยก็เปิดให้บริการเป็น soft launch
ใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็เขาก็ตั้งเป้าว่าตุลาเนี่ยก็จะเข้าสู่ high season ของภูเก็ต
ครับใช่
แต่บังเอิญเนี่ยมันมาเจอปัญหาเรื่องของโควิดระลอก ทองหล่อเนี่ยนะฮะจนกระทั่งว่าฉีดวัคซีนครบละเกิน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำถ้าบวกกับคนต่างพื้นที่หรือว่าชาวต่างชาติที่อยู่นะฮะ เขาก็เริ่มเปิดเมืองได้รายได้เท่าไหร่นะ
ผมจำไม่ได้แต่ว่า
เป็นพันกว่าล้านนะ
จำได้ว่าเจ็ดพันกว่าล้านน่ะถ้าที่อ่านข่าวเมื่อสักสิบวันที่แล้วเนี่ยเจ็ดพันหกร้อยล้านแต่ป่านนี้คงแปดพันกว่าแล้วล่ะนะครับ
อ่า ทีนี้เขาก็มาเจอปัญหาว่า เอ่อพอเปิดเมืองขึ้นมาเนี่ยก่อนที่จะเปิดเมืองเนี่ยมันมีคนที่เดินทางเข้าไปในภูเก็ตก็คือพวกช่าง
ครับ
ที่จะต้องไป renovate ทำสวนตกแต่งทาสีกลุ่มคนเหล่านี้ ก่อนเข้าไปภูเก็ตเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้กรอง
ครับ
ยังไม่ได้กรองยังไม่ได้วัคซีน คนกลุ่มนี้ก็อาจจะมีเชื้อติดไปบ้าง แล้วอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มคนแรงงานต่างชาติ
ใช่
อย่างที่เราไปนะคนเรือคนที่ทำงานที่คนไทยไม่ทำอ่ะ
ครับ ครับ
ก็จะต้องเข้ามา
ส่วนใหญ่ก็มาจากคนเรือมาจากแรงงานเนี่ยเยอะ
แล้วก็เป็นการเข้ามาอย่างลักลอบ
ครับ
มันก็เลยหลุดเข้าไป
ครับ
ทีนี้ก็เลยทำให้ เกิดติดเชื้อกันในภูเก็ต นะฮะซึ่งก็ไม่มากหรอกก็ร้อยสองร้อยแต่ว่า เขาก็ตกใจกันเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่า
ครับ
ก็จะมีวัคซีนเข็มที่สาม
อ่ะเห็นว่าจะกระตุ้นเข็มสามช่วงเดือนตุลาคมเป็นเป็นต้นไป
จะกระตุ้นเข็มสาม พอเข็มสามไปแล้วเนี่ยก็ทำให้คนภูเก็ตเนี่ย เบาสบายใจพอสบายใจปั๊บนะฮะ
ครับ
ก็สามารถที่จะเปิด
ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้เพราะว่า
ต้อนรับนักท่องเที่ยวได้
คนภูเก็ตบางคนก็อาจจะรู้สึกว่า หวั่นๆเพราะว่าตัวเลขภูเก็ตมันสองร้อยกว่า
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับแต่ต้องเรียนคุณผู้ชมแล้วก็เรียนทุกๆท่านว่าสองร้อยกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมันไม่ได้มาจากนักท่องเที่ยว
ไม่ไม่
ถ้าดูตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาจากภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์แต่มันมาจากการติดเชื้อในท้องถิ่น
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยที่ภูเก็ตเขาก็มีมาตรการอีกหลายอย่างเพื่อให้มัน perfect ขึ้นเช่นเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อาจจะมีการยกเลิกการห้ามจำหน่ายเพราะว่าคนไปเที่ยวอ่ะในพื้นที่ที่มันปลอดเชื้อเนี่ย
ครับ อ่ะ มันก็อยากจะ relax หน่อย
เออมันต้อง relax บ้างโดยไม่ยิ่ง
นะครับแต่ตอนนี้ยังตอนนี้ยังห้ามอยู่นะครับตอนนี้ยัง
อ่าโดยไม่ยิ่งนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ยังทานอาหารก็ยังดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้แต่ในอนาคตเนี่ยคาดว่าช่วงตุลาเนี่ยน่าจะเริ่มเปิดให้เริ่มจำหน่ายแอลกอฮอล์ได้ไม่งั้นฝรั่งมาเนี่ยทานอาหารไม่มีไวน์อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะมีปัญหา
ครับ <laughs> ครับแล้วก็
ทีนี้พูดถึงภูเก็ตนะพี่จะเกิง
แล้ว ฮะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่ภูเก็ตที่เรานึกถึงเนี่ยพี่จะเกิงนึกถึงที่ไหน
คือเอาเฉพาะเดือนหน้าก่อนนะ
อ่า
ในเทปที่เรากำลังจะออกเนี่ยก็คือเทศกาลกินเจ อ่าเป็นงานใหญ่เลยต้นเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงที่ทางภูเก็ตเนี่ยเลื่อน
อ๋อ ครับเออ
high season ไปหนึ่งเดือน คือเลื่อนจากตุลาเนี่ยไปเป็น
พฤศจิกางั้นเหรอ
พฤศจิกาแต่ว่าอย่างที่พวกเราไปกันนะ สิ่งที่ผมชอบที่สุดของภูเก็ตเนี่ยกลายเป็นอาหาร
ใช่เพราะภูเก็ตมีร้านอาหารที่เป็นอยู่ในมิชลินไกด์เนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะ
เยอะเยอะ
ฮะ
ก็คือว่าเมืองเขาเนี่ยมันเป็นเมืองมันเป็นศูนย์รวมอาหารอยู่แล้วเป็น gastronomy อยู่แล้วนะฮะเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยเป็น globalization เนี่ยมาเป็นพันๆปี
ครับ
คือผู้คนเดินทางมาก็มาเจออยู่เนี่ยเป็นเบ้าหลอมทางวัฒนธรรมแน่นอนอาหารการกินเนี่ยก็ตกทอดมาจนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้น
ครับ
อาหารที่ภูเก็ตเนี่ย เป็น สิ่งที่ทุกท่านเนี่ยจะต้องไปสัมผัสให้ได้นะครับ
ครับ
ส่วนสถานที่เที่ยวคุณชอบเกาะเนี่ย
ก็จริงๆแล้วภูเก็ตเนี่ยถ้านึกถึงสถานที่เที่ยวที่แรกที่นึกถึงเลยเนี่ยเพราะว่าได้ยินมาตั้งแต่เด็กๆ
ครับ
ทุกครั้งทุกเช้าเราฟังวิทยุเนี่ย
คือ
เวลาเขารายงานอากาศเขาจะบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่
สะพานสารสิน
มาใช่เขาจะบอกพระอาทิตย์ขึ้นที่แหลมชนะใดเวลากี่โมงกี่โมงเคยได้ยินใช่ไหมแล้วพระอาทิตย์ตกดินที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตเวลา
<laughs> พรหมเทพ
สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีอะไรอย่างเงี้ยคือ
บังเอิญสมัยนั้นเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยคงจะอยู่ที่ภูเก็ต
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเพราะว่าตะวันตะวันตกสุดของประเทศไทย
<laughs>
คือแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตคือถ้าเรามองในแผนที่ไง
ครับ
มันซ้ายสุดอ่ะเพราะพระอาทิตย์ก็จะตกตรงนั้นเนี่ยเป็นนาทีสุดท้ายเหมือนกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย
อืม
ที่ ผาชนะใด อำเภอโขงเจียมใช่ไหม
จังหวัดอุบล
จังหวัดอุบลราชธานีเพราะว่ามันอยู่ ขวาสุดหรือตะวันออกสุดเพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเวลาเราฟังวิทยุสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะบอกรายงานสภาพอากาศแล้วก็จะ
ครับ <laughs> ครับ
จบท้ายด้วยพระอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดเวลาแล้วก็พระอาทิตย์ตกที่แหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตเวลาแล้วก็เสียงก็จะครึมๆอย่างเงี้ยก็เลยทำให้นึกถึงจุดนั้นแล้วเป็นจุดชมวิวที่ที่สวยปีที่แล้วเนี่ยเราจำได้ว่าเรานั่งเรือ
ใช่ ก็ไปล่องเรือ
ไปล่องเรือยอชเพื่อชมความงามของแหลมพรหมเทพผมว่านี่ก็เป็นไฮไลท์อันหนึ่งที่ดูพระอาทิตย์ตกดินอย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นคนสุดท้ายของประเทศไทย
ครับ ก็คือ
ในการเห็นพระอาทิตย์ตกดิน
แหลมพรหมเทพเนี่ยมันเป็น จุดที่เป็นตำนานรักอะ หนุ่มสาวเนี่ยรักกันเนี่ยโรแมนติกที่สุดแล้วนะฮะทั่วโลก เพราะฉะนั้นถ้าท่านใดเนี่ยอยากจะเดินทางท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็พูดง่ายว่าจะเดินทางท่องเที่ยวด้วยตัวเองเนี่ยลองเข้าไปที่เว็บไซต์นะฮะเขียนคำว่า experience to see นะฮะหรือว่า web connection ที่นั่นก็จะมี โรงแรมให้ดูนะฮะร้านอาหารแพ็กเกจท่องเที่ยว voucher นะฮะแล้วก็มีดีลพิเศษต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปค้นคว้าแล้วก็ เอ่อเลือกที่จะจองหรือว่าหาโปรโมชั่น อยู่ในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรม ของ ทุกท่านที่จะได้เที่ยวภูเก็ต
เราจะเริ่มเที่ยวกันละแล้วจากภูเก็ตเดี๋ยวเราจะบินเมื่อมีมันมี flight ตรงด้วยนะจากภูเก็ต
ครับ
ไปเกาะสมุยครับช่วงหน้าเราไปเที่ยวเกาะสมุยกัน
ครับ
เราไปกันมาแล้วที่หมู่เกาะอ่างทองจำได้ไหมครับที่เราเดินขึ้นบันไดกันมา
อืม ครับไปดูทะเลใน
โอ้แต่ว่าลูกทัวร์เรานี่ทุกคนเก่งกันจริงๆนะ
เดินถึงหมดเลย
เดินขึ้นไปถึงจุดข้างบนสุดหมดทุกคนเลยแม้แต่บางท่านที่แบบ บอกว่าเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวเนี่ยก็ยังค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินขึ้นไป
ครับ
แล้วพอถึงข้างบนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทะเลทั้งทะเลในใช่ไหมแล้วก็ทะเลข้างนอกซึ่งมันก็ทิวทัศน์ที่สวยงาม
ครับ ครับ
นะครับ
Around the World ไม่สามารถพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนได้ จึงจำเป็นจะต้องหารายได้ โดยการนำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ก็ในช่วงที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมหลายๆท่านเลยครับพี่เจเกิงเขาช่วยกันสั่งองุ่นชายมัสกัสนะครับซึ่งเป็นองุ่นนำเข้าเนี่ยที่เราเรียนให้ทราบว่าเรารับช่วงจำกัดมากๆเนื่องจากว่าเราเริ่มรับเข้ามาเนี่ยก็ตอนช่วงปลายฤดูองุ่นละเพราะฉะนั้นเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยจะเป็นสองวันสุดท้ายแล้วที่เราจะรับออเดอร์องุ่นชายมัสกัสนะครับองุ่นหวานๆถ้าคุณผู้ชมสนใจที่จะสั่งซื้อเนี่ยก็โทรเข้ามาที่
ครับ ครับ
ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ นะครับนอกจากองุ่นเนี่ยเราก็มีส้มโอทับทิมสยาม
ครับ หลายคนสั่งส้มโอทับทิมสยามกับสั่งองุ่นเนี่ยนะ
ครับ
องุ่นเนี่ยมาจากนอกนะถึงก่อน
ถึงก่อนใช่เพราะ
แต่ว่าส้มโอที่ปากพนังเนี่ยต้องรอให้มันสุกก่อนนะฮะ
ไม่เพราะองุ่นเนี่ยเราต้องรีบส่งมากๆทันทีที่มันมาถึงเพราะว่ามันจะเก็บไว้นานไม่ได้
แต่ว่าการมาถึงเพราะว่าเขาสุกมาแล้วนะฮะแต่ว่าส้มโอทับทิมสยามเนี่ยในกลางเดือนนี้นะฮะล็อตใหญ่ที่ทุกท่านสั่งไว้เนี่ยจะทยอยส่งให้ได้ตามสเปคนะครับ
ใช่ก็สุกมาแล้ว ครับ ครับ
จากปากพนัง
จากปากพนังนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่ง
นะฮะ ใช่ใช่
ก็เป็นหนึ่งในส้มโอมีชื่อของเรานะครับสินค้าอื่นๆเราก็มีนะครับก็คือข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลานะครับเราสำหรับท่านที่ไหว้พระจันทร์
ทุ่งกุลา ครับ ยังอยากจะกิน
หรือหรือไม่ไหว้พระจันทร์แต่อยากทานขนมไหว้พระจันทร์เนี่ย
<laughs> ก็สั่งได้
สั่งได้นะครับเพราะว่าเดือนนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ได้เที่ยว <laughs> เราก็เลยต้องขายของกันก่อนนะครับเอาละครับจากภูเก็ต เราก็จะพาคุณผู้ชม เหินฟ้า ไปลงที่เกาะสมุย
แต่ถ้าหากว่าท่านใดเนี่ยไม่นั่งเครื่องนะ
อ่านั่งรถก็ได้แต่มันนานหน่อยนะ
ก็นั่งรถ สายสายเซาเทิร์นน่ะ
ครับ
ก็คือ
มันจะวิ่งตัดตรงเลยเพราะจาก
ตรงเลย
ภูเก็ตเนี่ยมาถึงกระบี่มาผ่านกระบี่แล้วกระบี่เนี่ยถนนจะตรงแนวเลยเข้าไปจนถึงเอ่อจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ฮะตรงเลย สุราษฎร์ธานีนะครับ
นะครับ
แล้วก็ถ้าหากท่านไปเนี่ยก็เช่นเคยนะฮะก็ขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Web Connection นะฮะ หรือว่าแคมเปญตอนนี้คือ Experience to See
ครับ
ที่นั่นเนี่ยก็จะมี โรงแรมที่พักนะฮะดีลการเดินทาง มี ดีลต่างๆนะฮะท่านสามารถจองที่พักแล้วก็จ่ายเงิน ผ่านไอ้อิเล็กทรอนิกส์หลายอย่างได้เลยทั้ง บัตรเครดิตนะฮะหรือว่า True Money หรือว่าการโอนสารพัดชนิดเนี่ยใช้จ่ายที่เว็บนี้ได้เลยนะฮะ
ครับแล้วการจองแพ็กเกจเนี่ยสามารถจองล่วงหน้า
ครับ
แล้วไปใช้สิทธิ์เอาปีหน้าก็ได้ถูกไหมครับ
ครับ
อ่าก็สามารถเข้าไปได้สามารถที่จะ search ไปที่ถ้าไปใน Google นะครับ search คำว่า experience แล้วก็เลขสองแล้วก็ C ที่แปลว่าทะเล ประสบการณ์ไปทะเลหรือประสบการณ์สองทะเลเนี่ยแหละครับ experience two C นะครับแล้วก็เข้าไปดูเลือกโรงแรมต่างๆเขามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยครับผม
ครับ ครับ ซึ่งใช้ได้ทั้งที่ภูเก็ตและก็ที่สมุยนะฮะ
ครับ
ถามว่าไปสมุยเนี่ยกับภูเก็ตมันต่างกันยังไง ทำไมต้องไปสองทะเล
คือจริงๆคือจริงๆแล้วมันต่างกันนิดนึงนะพี่สะเกิงคือใจผมเนี่ยในฐานะคนรักทะเลเนี่ยทะเลฝั่งอันดามันมันสวยกว่าฝั่งสมุยนะฝั่งอ่าวไทยแต่ว่าสมุยเนี่ยมันจะมีที่เที่ยวไปตามอุทยานแห่งชาติเกาะแก่งต่างๆ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวลองไปดูคลิปวิดีโอคลิปนี้เขาทำมาแล้วรวมทั้ง
ครับ
ที่เที่ยวตามเกาะต่างๆรอบๆเกาะสมุยเลยครับไปดูคลิปนี้กันครับ
I don't wanna wake up and let my dreams die. This moment I'm making mine. Don't tell me I'm wasting time. Show you what I'm made of. And give my dreams life. I put it all on the line. Just like I'm young, wild and alive. I'm going all the way up. Up. I'm going all the way up. Up. I'm letting go in my heart. Heart of everything that holds me down. No, no. And it's feeling like I'm enough. I can feel the love. Oh yeah, it's all around me. Oh, I need to know how I can let go, not afraid to fall. A parachute behind me. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe That we can grow. It's a clean slate, got a reason. The horizon is closer than it was. I will be there if you need me. I believe that we can grow.
พี่ตะเกิงในทริปคลิปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
ครับ
เราไปกันมาแล้วที่หมู่เกาะอ่างทองจำได้ไหมครับที่เราเดินขึ้นบันไดกันมา
อืม ครับไปดูทะเลใน
ขึ้นไปถึงข้างบนบันไดตรงจุดชมวิวใน
ครับ
ในคลิปนี้ก็มีโอ้แต่ว่าลูกทัวร์เรานี่ทุกคนเก่งกันจริงๆนะ
เดินถึงหมดเลย
เดินขึ้นไปถึงจุดข้างบนสุดหมดทุกคนเลยแม้แต่บางท่านที่แบบ บอกว่าเดินไม่ไหวเดินไม่ไหวเนี่ยก็ยังค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดินขึ้นไป
ครับ
แล้วพอถึงข้างบนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นทะเลทั้งทะเลในของ
ฮะ
เกาะอ่างทองใช่ไหมแล้วก็เออแล้วก็จาก บนยอดนั้นนะก็มองออกไปเห็นทะเลข้างนอกซึ่งมันก็
ครับ
สวยงามเป็นทิวทัศน์แล้วเวลานั่งเรือเนี่ยมันก็เหมือนในภาพที่อยู่ใน วี ที อาร์ เมื่อสักครู่ที่เปิดให้คุณผู้ชมได้ชมเนี่ยครับก็จะเห็น เกาะแก่งต่างๆมีธรรมชาติที่สวยงาม
ครับ
นะครับ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยก็จะถ้าไปสมุยเนี่ยนะก็ไปเกาะพะงัน
ครับ
นะไปเกาะพะลวยนะฮะไปหมู่เกาะอ่างทอง
ไปเกาะเตา
เกาะเต่าเกาะนางยวน
เกาะนางยัวนี่คือเกาะบริวารรอบๆสมุยหมดเลย
นะฮะ ใช่ซึ่ง
นะครับ
กว่าจะ ถ้าท่านไปอยู่ที่สมุยเนี่ย มันต้องใช้เวลา หกเจ็ด วันเลยนะ ถึงจะเที่ยว
โอ้ถ้าจะเที่ยวครบทุกเกาะเหล่านี้นะมันต้องเป็นอาทิตย์ละครับมันถึงมีโปรเจกต์เจ็ดบวกเจ็ดไงเจ็ดเจ็ดภูเก็ตเจ็ดสมุยใช่ไหมครับ
ครบเนี่ย <laughs> อ่า ครับ แล้วก็ที่สมุยเนี่ยอาหารก็อร่อยนะฮะอาหารอร่อยแล้วก็สมุยเนี่ยเขายังไม่มีมิชลิน
ใช่
แต่ว่าร้านอาหารทั่วไปเนี่ยรสชาติเนี่ยจะเหมาะกับคนไทย
ครับ
ที่ภูเก็ตเนี่ยรสชาติเขาอินเตอร์
ครับ
นะฮะเขาเพราะว่าเขารับแขกมาจากต่างประเทศมายาวนาน
ครับ
สมุยเนี่ยก็เพิ่งมาโด่งดังย้อนกลับไปเนี่ยสามสิบสี่สิบปีเนี่ยนะฮะแต่ว่าอาหารการกินเนี่ย ก็จะเป็นรสชาติที่คนไทยเนี่ยชอบมาก
แต่จุดทานอาหารที่ดีๆวิวสวยๆอย่างที่เห็นในคลิปวิดีโอเนี่ยก็อย่างตรง
ก็มีเยอะ
Fisherman Village ที่มันจะมีร้านอาหารเป็นเหมือนกับกึ่งผับเป็นรีสอร์ทเนี่ย
ครับ ใช่ใช่
เป็นถนนยาวๆแล้วก็มีเล่นการละเล่นที่เป่าไฟเล่นกระบองไฟ
ครับ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นในคลิปวิดีโอที่เปิดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยอีกจุดอีกสองจุดท่องเที่ยวที่เห็นก็จะมี หินตาหินยาย
อ่า
นะครับแล้วก็มี วัดพระใหญ่
ครับ
วัดพระใหญ่ก็คือที่ที่เป็นวัดที่ที่
คือ วัดพระใหญ่เนี่ย
อยู่ริมทะเล
ใช่เป็นวัดพระใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ริมทะเล
เราก็ตามชื่อวัดอ่ะ
แล้ว ตามชื่อวัดแต่ว่าแต่เดิมเนี่ยจุดนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่หลวงพ่อองค์หนึ่งเนี่ย
คือมีพระใหญ่
กลับไปจากกรุงเทพ
ครับ
แล้วก็ไปหาสถานที่ที่จะสร้างวัด ก็ไปเลือกเอาสถานที่ที่เป็นอโคจรนะเพราะว่าเป็นจุดที่มีผู้คนเนี่ย มีคนคนเสียชีวิตอ่ะ
ครับ
พระท่านก็เข้าไปจัดการแล้วก็สร้างให้ขึ้นมาเป็นสถานที่นะฮะทำสมาธิแล้วก็กลายเป็นวัดขึ้นมา
ครับ
อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกจุดหนึ่งสำหรับสมุยเนี่ย ที่พวกเราไปกันและชอบใจมากก็คือเกาะพะลวย
อืม
ซึ่ง ถ้าไม่ใช่ทริปพิเศษจริงเนี่ย
อาหารทะเลอร่อยที่นู่นมันสด
ถ้าไม่ใช่ทริปพิเศษจริงเนี่ยเขาจะไม่มีอาหาร แบบที่พวกเราจัดทัวร์ไปได้ทานกันนะฮะอันนั้นก็จะเป็น
ครับ
เรื่องราวที่น่าสนใจของสมุยนะครับ
แต่สมุยก็ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะให้ไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหินตาหินยายมีจุดชมวิวที่เราขึ้นไปบนบนเขาแล้วเห็นอ่ะ
เขาเรียกว่า Heart Shape
ฮาร์ดเชฟ
แล้วก็มีที่เป็น อะไรนะ The Deck นะฮะ
อ่า
แต่ถ้าใครไปดูหินตาหินยายที่สมุยแล้วเนี่ย เขาต้องไปดู part two ที่เกาะนางยวน เพราะว่าหินตาหินยายเนี่ยที่สมุยเนี่ยมันตั้งตรง
พี่ก็
แต่ว่าที่เกาะ
อันนี้
นางยวนเนี่ย
อันนั้นเป็นจินตนาการส่วนตัวของคุณตะเกิงนะครับ
ที่เกาะนางยวนเนี่ย มันนอนราบ เพราะฉะนั้นคุณจะดูให้ครบเนี่ยคุณต้องไปสองที่นะซึ่งมันก็อยู่ในละแวกอ่าวไทยนั่นแหละ
ถ้าเราคุยกันมากกว่านี้รายการเราจบกันสิบโมงเช้าไม่ได้แล้วครับต้องออกหลังสี่ทุ่มเราติดเลทนสิบแปดนะครับก็
แล้วก็เราไม่สามารถที่จะเอาภาพมาให้ชมได้
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวต่อที่
เขาหลัก
เขาหลัก
แล้วก็กระบี่
แล้วก็กระบี่นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆภูเก็ตนิดเดียวนะครับ
ครับ ครับไปเที่ยวกับ Experience to See กันนะฮะ
ครับ วันนี้ผมและคุณทะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ